มงหรือหันคา
หันคา
หันคาหรือสันบุรี
สันบุรี
เอ้ยจริงเหรอจริงโอเคโอเคตั้งสติเอาใหม่
สันบุรี
คนเราไม่ได้มีใต้โต๊ะอะไรใดๆเด้ออกหักเหมือนอกหักค่ะโอเคโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะสเลิฟอยู่ที่หันคานะคะ ก็เดี๋ยวมา quiz นะคะหนึ่งอำเภอที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ เป็น อี พี สามนะทุกคน แต่ตอนนี้คือมาอยู่หันคานะคะ
สวัสดีค่ะชื่อจิ๊บนะคะ
ไหนคะ พี่กิฟจากอำเภออะไรคะ
อำเภอหันคา
อำเภอหันคานะคะพี่กิฟจากอำเภอหันคานะคะ เจอคนหันคานะคะหนองมะมงหรือเนินขาม
หนองมะโมง
หนองมะมงหรือหันคา
หันคา
หันคาหรือสันบุรี
สันบุรี
เอ้ยจริงเหรอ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 โอเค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 ตั้งสติเอาใหม่โอเคสันบุรีหรือสัพพยา
สันบุรีสันบุรี
เฮ้ยทุกคนเราไม่ได้มีใต้โต๊ะอะไรใดๆเด้อโอเคนะคะโอเคไปต่อสันบุรีหรือมโนรม
สันบุรีค่ะ
อุ้ย สันบุรีหรือวัดสิงห์
วัดสิงห์
โอเคไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเควัดสิงห์หรืออำเภอเมืองชัยนาท
วัดสิงห์ค่ะ
วัดสิงห์ทำไมพี่กิฟเลือกวัดสิงห์คะ
ชอบไปไหว้พระที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า
อ๋อวัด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 หลวงปู่สุข
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคทุกคนอกหักเหมือนอกหักค่ะโอเคโอเคพี่กิฟนะคะจากหันคานะคะเลือกวัดสิงห์นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ